สวัสดีทักทาย เอฟ ซี ช่องปกรณ์ ภักดีธรรมนะครับ สวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่ สมาชิกพรรคเพื่อไทยและมวลชนคนเสื้อแดงที่รักและศรัทธาในคุณทักษิณชินวัตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก่อนที่จะไปที่คำขวัญนะครับของจังหวัดทางภาคอีสานนะครับ ก็คือจังหวัดบึงกาฬนั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ฟังคลิปนี้นะครับ เจอโฆษณาช่วยสนับสนุนด้วยการไม่ข้ามโฆษณาดูโฆษณาให้กันด้วยนะครับ หรือใครจะสนับสนุนเป็นการให้เป็น Super Thanks ก็ขอบพระคุณมากครับ หรือจะเป็นการสนับสนุนอีกช่องทางหนึ่งก็คือการสแกน คิว อาร์ Code หรือนะครับในการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องนะฮะให้ช่องได้สามารถเดินหน้าต่อไปได้ก็จะขอบพระคุณมากครับ โอเคครับ เราไปที่คำขวัญจังหวัดนะฮะบึงกาฬกันนะครับ ทุกท่านครับ ภูทอกแหล่งพระธรรม ค่าล้ำยางพารา งามตาแก่งอาหง บึงโขงหลงเพลินใจ น้ำตกใสเจ็ดสี ประเพณีแข่งเรือ เหนือสุดแดนอีสาน นมัสการหลวงพ่อใหญ่ ศูนย์รวมใจศาลสองนางนะครับ อันนี้ก็เป็นคำขวัญของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ทุกท่านครับ โอเคครับ เราไปดูครับว่าจังหวัดบึงกาฬเนี่ยในการเปิดตัวครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีใครกันบ้างนะครับ ก็จะมีคุณภูมิพันธ์บุญมาตุ่นนะครับ คุณมลฤดีจันแดงนะฮะ และก็คุณนิพนธ์คนขยันครับ แชมป์เก่านะครับ โอเคครับ แล้วเราไปดูฮะ จากที่เปิดตัวเพื่อไทยครบทั้งสามเขตแล้วเนี่ย เราไปดูในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาครับว่าบึงกาฬเนี่ยนะครับ มีใครนะครับได้เข้ามาบ้างนะครับ เขตที่หนึ่งครับ เป็นคุณสยามเพ็งทองนะครับ พรรคภูมิใจไทยได้มาที่คะแนน สองหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า คะแนนนะครับ ก็ได้เป็นแชมป์ในเขตที่หนึ่งไปสำหรับพรรคภูมิใจไทย ส่วนเขตที่สองครับนะครับ ก็จะเป็นคุณสุวรรณากุมพิโรนะครับ พรรคภูมิใจไทยเช่นกันนะครับ ได้คะแนนไปที่ สองหมื่นห้าร้อย หกพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คะแนนครับ เขตที่สามครับของเพื่อไทยนะครับ คุณนิพนธ์คนขยันนะครับ ได้คะแนนไปที่ สามหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็ยังลงสมัครในนามพรรคเพื่อไทยครับ แล้วเราไปดูครับว่าครั้งนี้เนี่ยนะฮะ พรรคเพื่อไทยเนี่ยหลังจากที่นะฮะส่งนะฮะสสหน้าใหม่มาลงในทั้งสองเขต เขตที่หนึ่งและเขตที่สองนะครับ นั่นก็คือมีคุณภูมิพันธ์และก็คุณหมนฤดีนะครับ เราไปดูกันครับว่านะครับครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใครบ้างนะฮะที่ลงในเขตของจังหวัดบึงกาฬแล้วก็แพ้ไปแต่ครั้งนี้ก็ไม่ได้ลงในนามพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับ โอเคครับ เขตที่หนึ่งนะครับที่มีลงในนามพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็เป็นเขตหนึ่งคือคุณภัทรพรราชป้องขันนะครับพรรคเพื่อไทยแต่ครั้งนี้ไม่ได้ลงก็ส่งคุณภูมิพันธ์ลงแทนนะครับ ส่วนเขตที่สองครับก็เป็นคุณไตรลงติธรรมนะครับ ก็ ครั้งที่ผ่านมาลงแล้วก็แพ้ไปในเขตนี้ครั้งนี้ไม่ได้ลงนะครับครั้งนี้ก็ส่งนะฮะคุณมนฤดีจันแดงลงนะฮะคุณภูมิพันธ์เองเนี่ยภูมิพันธ์บุญมาตุ่นเนี่ยเดิมก็อยู่กับทางก้าวไกลนะครับก็เคยสมัครนะครับนายกอบจหรือว่าสมัครเป็นเรื่องของการเมืองท้องถิ่นนะครับก็เป็นสีส้มนั่นแหละครับแต่เปลี่ยนใจครั้งนี้นะครับนะสีเข้มขึ้นจากส้มมาเป็นแดงนะฮะก็มาอยู่ในพรรคเพื่อไทยแล้วก็ลงสมัครในเขตที่หนึ่งจังหวัดบึงกาฬนะครับ ส่วนนางสาวมนฤดีจันแดงเนี่ยนะครับหรือน้องแป๋วเนี่ยนะครับอดีตเป็นนักมวยหญิงนะครับและหลังจากนั้นก็ผันตัวมาเป็นพยาบาลนะครับที่จังหวัดบึงกาฬนั่นแหละครับนะผมจำไม่ได้ว่าชื่อโรงพยาบาลอะไรน่าจะเป็นโรงพยาบาลเซกามั้งครับนะฮะจังหวัดบึงกาฬนะครับก็เป็นพยาบาลนะครับครั้งนี้ก็นะฮะไม่ได้เป็นละพยาบาลนะครับเพราะว่านะครับมีความนะฮะมุ่งมั่นที่จะจะลงเล่นการเมืองก็จึงมาสมัครเป็นนะฮะผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งของพรรคเพื่อไทยครับทุกท่านครับโอเคนะฮะพูดมาถึงสามเขตแล้วเนี่ยนะครับเพื่อไทยครั้งที่ผ่านมาก็ได้เพียงแค่เขตเดียวนะครับเขตเดียวนั่นคือเขตที่สามนะครับคุณนิพนธ์คนขยันนะครับครั้งนี้นะครับวิเคราะห์ไปตามเขตเลยนะครับคุณภูมิพันธ์บุญมาตุ่นเนี่ยก็ดูแล้วเนี่ยนะฮะโอกาสที่จะเบียดนะฮะชนะทางภูมิใจไทยอาจจะเป็นเรื่องค่อนข้างยากค่อนข้างลำบากตรงนี้ก็วัดใจนะครับพี่น้องชาวบึงกาฬต้องการให้พรรคเพื่อไทยหรือนะครับคนที่มาจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยใครก็ได้เนี่ยเข้าไปอยู่หรือไม่นะครับต้องถามใจดูนะครับเขตนี้ เหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็นั่นแหละครับต้องทำการบ้านดีๆแล้วก็ลงพื้นที่ให้มากถึงจะมีโอกาสนะครับเขตที่สองนะครับ พยาบาลคนสวยนะครับน้องแป๋วหรือมนฤดีจันแดงเนี่ยก็เป็นสสหน้าใหม่นะครับก็ไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะไปนะครับเบียดแย่งแชมป์กับทางแชมป์เก่านะฮะนั่นก็คือคุณออนอุมาบุญสิริอ่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงอีกนิดนึงนะฮะเรื่องของคุณออนอุมาบุญสิริเนี่ยทำไมถึงได้เข้ามาเป็นสสนะครับก็เพราะว่าคุณสุวรรณากุมพิโรเนี่ยนะครับศาลเนี่ยมีการตัดสิทธิ์นะฮะตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงสมัครรับเลือกตั้งนะสิบปีแล้วก็ต้องชดใช้นะครับในค่าเลือกตั้งเนี่ยจำนวนสิบล้านบาทนะครับตรงนี้แหละครับนะในส่วนของคุณสุวรรณากุมพิโรสสภูมิใจไทยนะครับเขตสองนะครับจังหวัดบึงกาฬโอเคเพราะ หลังจากนั้นมานะฮะเมื่อคุณสุวรรณาถูกตัดสิทธิ์แล้วเนี่ยก็จึงมีการเลือกตั้งซ่อมนะครับพรรคเพื่อไทยก็นะครับสุภาพบุรุษจุฑาเทพจริงๆนะเพราะอะไรครับก็นั่นแหละครับตอนนั้นพรรคภูมิใจไทยร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยเพื่อไทยก็เลยไม่ส่งคนลงในนะแย่งชิงในเขตนี้นะครับก็จึงกลายเป็นว่าเขตนี้นะฮะเขตสองของบึงกาฬเนี่ยก็มีผู้สมัครเพียงรายเดียวนั่นก็คือคุณออนอุมาบุญสิรินะครับก็จึงได้ได้สสในเขตนี้ไปนะครับได้ไปที่คะแนน สี่หมื่ หมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนครับ เห็นไหมครับ สุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษจริงๆเพื่อไทยเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาล อย่างน้อยๆก็ไม่ต้องไปแย่งกันนะฮะ ถ้าภูมิใจไทยได้มาก็อย่างน้อยก็เป็นเสียงในรัฐบาลนะครับ อันนี้แหละนะครับ แล้วเป็นไงล่ะ แล้วภูมิใจไทยทำอะไรไว้บ้างครั้งนี้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นบทเรียนด้วยนะครับ โอเคครับ เขตหนึ่งนะครับ คุณภูมิพันธ์บุญมาตุลเนี่ย โอกาสเบียดแย่งมีไหม ยากหน่อยครับนะครับ เขตสองคุณมลฤดีจันแดงเนี่ยนะฮะ ด้วยความน่ารักนะฮะ ก็อาจจะนะฮะได้ใจของคนนะครับ บึงกาฬเขตสองไปบ้างนะครับ แต่การที่จะไปเบียดแย่งแชมป์กับทางแชมป์เก่าอย่างคุณออนอุมาบุญสิริเนี่ย ผู้สมัครของพรรคภูมิใจไทยก็อาจจะเป็นเรื่องยากหน่อยนะครับ ก็เขตนี้ก็โอกาสมีโอกาสไหมมีครับ แต่ว่าก็ยากครับ ส่วนเขตสามนะครับ คุณนิพนธ์คนขยันนะฮะ คนขยันขยันลงพื้นที่ขยันดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะกลับมาได้อย่างแน่นอนครับ สำหรับเขตสามนะครับ ยังสามารถรักษาเก้าอี้ได้นะครับ โอเคครับ วิเคราะห์โดยภาพรวมแล้ว จังหวัดบึงกาฬ เพื่อไทยจะได้ไปทั้งหมดหนึ่งที่นั่งครับ ส่วนอีกสองที่นั่งต้องลุ้นกันครับ ดูว่าโค้งสุดท้ายอย่างเช่นว่ากระแสของแคนดิเดตนายกจะเป็นตัวฉุดคะแนนเพิ่มขึ้นมาหรือไม่นะครับ แล้วรวมถึงนโยบายช่วงโค้งสุดท้าย มีนโยบายอะไรที่ไปกระชากใจนะครับ พี่น้องชาวบึงกาฬทั้งเขตหนึ่งเขตสองมาหรือไม่นะครับ ถ้าแคนดิเดตนายกปังและกระชากใจของทางคนบึงกาฬเขตหนึ่งเขตสองแล้วก็นโยบายปังเพิ่มขึ้นไปอีก ไปกระชากใจนะครับ พี่น้องชาวบึงกาฬเขตหนึ่งเขตสองก็มีโอกาสที่จะสู้กันสนุกสูสีครับ แต่ถ้าดูตามปรากฏการณ์ณการวิเคราะห์ในวันนี้เนี่ยขอวิเคราะห์ว่าเพื่อไทยจะได้หนึ่งที่นั่งครับ แล้วก็อีกสองที่นั่งน่าจะเป็นของภูมิใจไทยครับ ทุกท่านครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ เราอย่าเพิ่งสิ้นหวัง เราอย่าเพิ่งท้อแท้ครับ บึงกาฬเนี่ยนะครับ ต้องรอไม่นานเพื่อไทยจะกลับมาครับ สู้ไปด้วยกันนะครับ เข้าคูหากาเพื่อไทยทั้งสองใบ ขอบพระคุณที่ฟังคลิปนี้จนจบคลิปครับ สวัสดีครับ